ไปเถอะไปเถอะ
ให้เป็นแบงก็ได้
แบงค์ใหญ่
ย้าย
เมื่อวานแบงค์ยี่สิบกัน
ไม่ไม่เหลือตังค์แล้วเหรอ
เหลือเดินแบงค์อีก
แบงค์ก็ได้
รถตัวล็อกเหรอ
หืม
รถล็อกเหรอ
เรียบร้อย
ตั้งตั้งเลย
นะครับขึ้นด้านบนนะห้ามจับห้ามพิงครับท่านที่จะถ่ายรูปก็ถ่ายด้านข้างเลยครับ ห้ามถ่ายรูปขวางทางเดินนะ นะครับตรงนี้นั้นเป็นสะพานผ่านนรกนะครับคือทางขึ้นสวรรค์ด้านบนนะ
เขาก็ต้องคอยบอกนะ
เออใครบอก
ให้มันจะมั่วเลย
จะเป็นดัง มีน้ำพุด้วยอ่ะพี่หันมาสิลูกพี่หันมา
อ่าแล้วไม่เห็นลาพี่ไป
แกไม่แกไม่แกไม่ถ่ายด้านใน
ข้างในห้ามถ่ายนะ
นะถ่ายเห็นเห็นประตูวัดเลย พี่เดินถอยทางนี้หน่อย เดินถอยทางนี้
ครบแล้วกัน ครบแล้วกัน
ไม่ใส่รองเท้า
แต่
อะไร